วิดีโอนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่ นางฟ้านะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอยากจะบอกคุณเรื่องใด นะคะไพ่อยากจะบอกคุณเรื่องใด โอเคจะเป็นไพ่นางฟ้าเซตนี้นะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวขอมาดู พลังงานก่อนสัก3ใบว่า เป็นของใคร พลังงานคร่าวๆนะคะ ไพ่อยากจะบอกกับใครอะนะคะ ใบแรกเนาะอาจจะเกี่ยวข้องกับ พฤษภกันมังกรธาตุดิน บอกคนคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเมถุนตุลกุม โอเค อ่ะ หน้าไพ่นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับคนราศีเมษนะคะเมถุนตุลกุมพฤษภกันมังกร เป็นพลังงานของคนที่ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอชอบแบ่งปันชอบให้อาจจะชอบบริจาคนะคะเล็กๆน้อยๆชอบให้ขนมเด็กๆหรือผู้ยากไร้หรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะสายเปย์นะคะหรือใจกว้างชอบแบ่งปันเงินทองช่วยเหลือเยียวยาผู้อื่น นะคะ ทีเนี้ยแล้วก็มีพลังงานที่ อาจจะเป็นคนที่ หลายๆคนที่เข้ามาชมเนาะคุณอาจจะมีอายุพอสมควรนะคะดูเป็นผู้ใหญ่ได้หรือ ไม่ว่าจะเป็นอายุหรือด้วยนิสัยที่ดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะดูมีความแข็งแรงเข้มแข็งนะคะเป็นคนที่ มี ฐานะเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรืออาจจะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจก็ได้ค่ะที่ค่อนข้างมั่นคงและแข็งแรง นะคะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้ นะคะเป็นคนที่อาจจะ เหมือน มี เขาเรียกว่ามีบทบาทมากพอเนาะที่อาจจะชี้แนะผู้อื่นได้อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นหัวหน้างาน เนาะ เป็นคนชอบออกกำลังกายได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนาะมองเห็นถึงเหมือนช่วงนี้นะคะ มีพลังงานที่คุณอาจจะ มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ อาจจะเป็นไข้นะคะ ปวดหัว มีอาการอาเจียนพักผ่อนน้อยนอนน้อยหรืออะไรก็ตาม หรือรู้สึก ถึงความแบบอ่อนเพลียนะคะ รู้สึกว่าเหมือนอาจจะมีอาการอ่อนเพลีย ร่างกายรู้สึกอ่อนแอได้ นะคะ แล้วก็อาจจะได้มีการแบบบางคนอาจจะผ่าตัดเล็กๆน้อยๆ หรือ ไปโดนของมีคมอะไรมาอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีอาการหนาว นะคะ อาจจะเป็นช่วงพอดีที่คุณอาจจะรู้สึกป่วยไข้ได้ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันไพ่นางฟ้านะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่า อยากให้คุณน่ะรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่มีหรือสิ่งที่ได้มานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีอะไรอยู่กับอะไรเป็นอะไรอยู่ก็ตามนะตอนนี้ค่ะ อยากให้ซาบซึ้ง อยากให้รู้สึกขอบคุณ นะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ อยากให้ขอบคุณกับสิ่งที่มี ขอบคุณในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ เนาะ อย่าไปรู้สึกกังวล น้อยเนื้อต่ำใจ นะคะ แต่อยากให้คุณมีความสุข แล้วก็อิ่มเอมใจ เนาะ ขอบคุณที่ทุกวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ เชื่อว่าการผ่านมาของคุณน่ะมัน แล้วเขาเรียกว่าการผ่านมาจนมามีวันนี้ได้เนี่ย เนาะ เชื่อว่าหลายๆคนถ้าคุณลองมองย้อนกลับไปเนาะ หรือมองอะไรหลายๆอย่างรอบตัวนะคะ คุณจะรู้สึกถึง ความเขาเรียกว่าซาบซึ้งใจได้นะ ว่าแบบ เนาะ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เรามีพลังงานที่ดีนะคะ เรามีพลังงานที่ดี แล้วก็มันจะยิ่งทำให้เราอะ รู้สึกดีกับตัวเอง พอรู้สึกดีกับตัวเองเนี่ย มันก็จะค่อยๆดึงดูดเนาะ ดึงดูดหรือทำให้จิตใจของเราเนี่ยค่ะ มันเข้มแข็งมากขึ้น ในการดึงดูดหรือพยายามที่จะสร้างสรรค์หรือทำสิ่งต่างๆ ให้เราไปสู่จุดที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะลองนั่งเขียนก็ได้ค่ะ เนาะ นั่งจดก็ได้ว่าชีวิตเราเนี่ย ลองลิสต์ดูซิว่ามีอะไรที่ มันไม่ต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่โตนะคะ อะไรก็ได้ที่ทำให้แบบจริงๆแล้วถ้าคุณให้ความสำคัญคุณจะรู้สึกเลยว่ามันก็ทำให้เรายิ้มได้เนาะ ลองจดก็ได้ค่ะ ลองจดออกมาเนาะ ทีนี้ใบที่2นะคะ ใบที่2เนี่ยเข้ามา support ใบที่1อย่างมากเนาะ คือไม่ว่าอะไรก็ตามอะนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ แม้เพียงเล็กน้อยอะ ก็อยากให้แสดงความยินดีกับตัวเองไว้ค่ะ นะคะ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม อยากให้แบบมีความสุขกับทุกอย่างอะทุกความก้าวหน้า แม้เพียงเล็กน้อย นะ ทุกสิ่งอย่างที่มันเพิ่มเข้ามาในชีวิต แม้เพียงเล็กน้อย เนาะ แล้วก็ทำต่อไปนะคะ มุ่งมั่นต่อไป คุณรู้ไหมว่าเขาบอกว่า พลังงานของ พลังงานที่เป็นบวกเนาะ จริงๆพลังงานที่เป็นบวกเนี่ย บางทีมันคือการยอมรับความจริงนะคะ ยอมรับความจริง แล้วก็สู้ต่อนะ สู้ต่อว่า โอเคทุกอย่างอะค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมคะ จบสิ้นเราต้องยอมรับ แล้วก็มองความเป็นจริงเนาะ มองความเป็นจริงว่ามันไม่มีอะไรอยู่คงทนถาวร ใช่ไหมคะ แล้วก็มองมาที่ตัวเองอะว่าเรามีศักยภาพมากพอนะ ที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ หรือว่าพยายามคิดหาหนทางสู้ต่อไป เนาะ จริงๆเป็นไพ่ที่เหมือนอยากให้ เรา มองย้อนมาที่ตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขเนาะ รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี นะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับตัวเองบ้าง เนาะ กว่าเราจะมาถึงจุดเนี้ยนะ ลองนึกดูนะคะว่าตัวเรานั้นผ่านอะไรมามากแค่ไหนนะคะ เพราะนั้นแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญนะคะ ถัดมาใบที่3พลังงานเนี่ยมีหลายๆคนในนี้ คุณรู้สึกมีความตึงเครียดในเรื่องของการเงินมากเกินไปหรือเปล่าคะ เนาะ คุณอาจจะรู้สึกตึงเครียดหรือว่าให้ความสำคัญจดจ่อในเรื่องของเงินตราอะไรพวกนี้มากเกินไปไหม จริงอยู่ เงินเนาะเราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า ชีวิตเนาะทุกวันนี้มันก็ขับเคลื่อนด้วยเงินตราใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ ลองให้เราเหมือนปรับเปลี่ยนพลังงานเฉยๆค่ะว่า เราลองพยายามที่จะผ่อนคลายดูก่อน เนาะผ่อนคลายนะคะ แล้วก็อย่ารู้สึกตึงเครียดหรือว่าโฟกัส หรือจดจ่อจนบางทีมันทำให้พลังงานอะมัน มันไม่เขาเรียกว่ามันตึงเกินไปอะค่ะ เพราะนั้นเวลาอะไรที่ตึงเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ดึงดูดสิ่งดีๆเนาะ เพราะนั้นเราอาจจะต้องพยายามผ่อนคลายนะคะ แล้วก็คิดค้นหาวิธีที่จะทำยังไงให้เรามีพลังงานที่เบาสบาย แล้วดึงดูดเงินตราเข้ามาหาเราแบบนั้นน่ะดีกว่า คุณอาจจะมีวิธีในการที่จะทำให้ เกิดโอกาสอะค่ะเนาะทำยังไงให้เกิดโอกาสในการดึงดูดทางการเงินนะคะ อาจจะลอง ใช้ความรู้ความสามารถหรือสิ่งที่คุณมี อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า อยากให้เราซาบซึ้งมีความสุข ยินดี ขอบคุณกับสิ่งที่เรามี และลองนำสิ่งเหล่านั้นนะคะมาคิดค้นหรือว่าสานต่อเนาะ ให้มันเป็นช่องทางที่จะดึงดูดการเงินดูซิความสามารถที่มีหรืออะไรก็ตามที่เป็นตัวเอง